จัดเป็นพระเกจิไม่กี่องค์ในประเทศไทยนะครับ ที่แม้แต่กล่องพระของท่านยังมีค่า อย่าทิ้งเชียวนะครับ ที่เพื่อนเห็นมีมูลค่าหลักร้อยกลางถึงหลักร้อยปลาย หากเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก กล่องพระเหล่านี้ไม่มีพระอยู่แล้วครับ พระอาจจะถูกจำหน่ายจ่ายแจกหรือถูกนำไปแขวน เหลือเฉพาะกล่อง กล่องพระที่ถูกนำเข้าพิธีนี้จะได้รับการปลุกเสกไม่ต่างจากพระเครื่องครับ ลักษณะจะเป็นพลาสติกยุคเก่า ผมเองก็หัดดูพระไม่ได้หัดดูกล่อง อย่างที่เพื่อนๆเห็นมีอายุเก่าแก่มากเลยครับ อย่างกล่องนี้นี่ออกจากวัดเมื่อปี 23 เป็นพระเสา5พลาสติกก็เก่าตามอายุนะครับ ส่วนอันนี้แพงมากกล่องนี้เพราะว่าเป็นพระสมเด็จ 5 ไตรมาสปลุกเสกตั้งแต่ปี 19 ถึงปี 22 ถามว่าทำไมมีการซื้อขายกล่องพระ ผมเชื่อว่าบางคนที่ได้พระไปแล้วก็อยากเก็บลงกล่อง แต่ถ้าไม่มีกล่องให้เก็บก็ต้องหากล่องมาเก็บให้ได้ พระหลวงปู่โต๊ะราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับ ส่วนกล่องของท่านราคายังหลักร้อยอยู่ หากใครเห็นมีอยู่ที่บ้าน อย่าทิ้งเชียวนะครับ อย่าคิดว่าไม่มีพระแล้วเหลือกล่องจะเก็บไว้ทำไม เอามาขายได้เชียว วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ